ลูกมีกลิ่นปากกลิ่นน้ำลายเลือกใช้ยาสีฟันแบบนี้ค่ะ ให้คุณแม่เลือกมองหานะคะ ยาสีฟันที่มีพรีและโปรไบโอติกส์เพราะว่าพรีและโปรไบโอติกส์เองจะช่วยปรับสมดุลในช่องปากลูกนะคะ จะช่วยลดปัญหาการเกิดกลิ่นปากของลูก แล้วก็ช่วยให้ฟันลูกค่ะ แข็งแรงเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ยังช่วยลดนะคะ โอกาสการเกิดคราบพลัคที่ฟันของลูกด้วย และถ้าคุณแม่นะคะ อยากให้ฟันลูกแข็งแรงแล้วโอกาสการเกิดฟันผุนะคะ จะต้องเลือกที่มีฟลูออไรด์ฟลูออไรด์นะคะในยาสีฟันเริ่มต้นอยู่ที่ 1000 ppm นะคะเนาะดังนั้นนะคะ ถ้าคุณแม่ค่ะอยากจะเลือกยาสีฟันที่ช่วยตอบโจทย์เรื่องของกลิ่นปากฟันลูกแข็งแรงลดโอกาสการเกิดคราบพลัคที่ฟันของลูกนะคะเลือกใช้เป็นยาสีฟันเด็ก Kindy Pre and Probiotics นะคะเนาะแล้วก็มีฟลูออไรด์1000 ppm ดูแลแปรงฟันให้ลูกได้เลยตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกของลูกที่งอกโผล่พ้นเหงือกขึ้นมา มี 2 รสชาติให้แม่ๆเลือกแปรงฟันให้ลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ รสชาติดีมากเด็กๆชอบนะคะ หรือว่ารสโยเกิร์ตนะคะ ไม่เผ็ดไม่เย็นซ่าไม่แสบปากฟองน้อยง่ายแก่การแปรงฟันแห้งที่สุดเลยถ้ามองหายาสีฟันเด็กนะคะ ฟันลูกแข็งแรงห่างไกลฟันผุนะคะ ลดกลิ่นปากแล้วก็ลดคราบพลัคที่ฟันของลูกนะคะ ก็จะต้องเลือกเป็นยาสีฟันเด็ก Pre and Probiotics นะคะฟลูออไรด์1000 ppm ของ Kindy ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณแม่นะคะเนาะอยากให้ลูกนะคะ ได้ใช้ยาสีฟันเด็ก Kindy นะคะ หลากหลายรสชาตินะคะเนาะก็จะเลือกใช้เป็นยาสีฟันเด็ก Kindy สูตรดั้งเดิมก็ดีไม่แพ้กัน พิกัดยาสีฟันเด็ก Kindy นะคะแล้วก็แปรงสีฟันเด็ก Kindy จิ้มได้ตะกร้าด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ของแม่โบค่ะ